คนเราเนี่ยจะดีจะชั่วเนี่ยรู้หมดแต่ก็อดสร้างกรรมไม่ได้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังกับผมอาจารย์ธรรมนำเสนอกราบสวัสดีแฟนเพจทางรายการทั้งทางช่อง YouTube Channel และ ช่อง Facebook Fanpage เรื่องราววันนี้ อาจารย์ธรรมตั้งใจมานำเสนอ ว่า เรื่องราววันนี้ก็จะเป็น พ่อคนก่อกรรมลูกคนรับกรรมนะท่านผู้ฟัง เรื่องราวของครอบครัวนี้ อาจารย์ธรรมคิดว่าท่านผู้ฟังอาจจะยังไม่เคยเจอ ไม่เคยฟังจากที่ไหน อันนี้เป็นเรื่องราวที่อยู่ใกล้ตัวของอาจารย์ธรรมเลยนะ อาจารย์ธรรมก็เลยมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังว่า บุคคลนี้กระทำกรรมอย่างนี้จะได้รับกรรมเช่นไร ไม่ว่าจะเป็นการพูดก็ดี ด้วยกายก็ดีกริยาก็ดี ว่ากรรมนั้นจะตกถึงลูกถึงหลานอย่างไร อาจารย์ธรรมเลยมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังในวันนี้ เรื่องราวของพ่อคนก่อกรรมลูกคนรับกรรมเนี่ย คุณนนท์ คุณนนท์นี่อาชีพก็เป็นชาวไร่ชาวนานะท่านผู้ฟัง ก็เลยตั้งแต่สมัยหนุ่มๆนี่ก็มารู้จักกับคุณชวี โดยการที่แต่งงานกับคุณชวีมาเนี่ย ทาง แม่ของคุณนนท์เนี่ยก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามด้วยอะไรด้วยเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะแบ่ง ชนชั้นวรรณะกันนะท่านผู้ฟังว่า กูรักมักที่ชังอะไรประมาณนั้นเนาะท่านผู้ฟัง ว่าถ้าใครเคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มาอาจารย์ธรรมคิดว่าก็น่าจะรู้แหละแต่ว่ามันก็แตกต่างกับยุคนี้สมัยนี้นะท่านผู้ฟัง คุณนนท์เนี่ยแกก็ชอบผู้หญิง คนที่ชื่อว่าชวีเนี่ยแกก็เลย วันที่คุณนนท์แต่งงานเนี่ย แม่แกไม่ได้ไป ร่วมงานพิธีงานแต่งด้วยแต่แม่แกก็ยังมีจิตใจที่อบอ้อมอารีเพื่อให้คุณนนท์เนี่ย ได้มีผู้ใหญ่เพื่อไปสู่ขอคุณชวีเนี่ย ว่าให้สมดังใจ คิดเนี่ยว่าง่ายนะท่านผู้ฟังในยุคสมัยก่อนนะ ส่วน พอคุณนนท์กับคุณชวีเนี่ยแต่งงานเสร็จก็คุณนนท์ก็พาคุณชวีเข้าบ้านนะเรื่องราววันนั้นก็ได้ผ่าน อะไรกันมาเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นการ คุณชวีเนี่ยเข้ามาก็คิดว่าจะเป็นใหญ่อะด่าแม่ผัวซะ ถอนงอกถอนนู่นถอนนี่ถอนจนหมด ก็เลยทำให้แม่ผัวเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบคุณชวีสักเท่าไหร่นะ ว่าง่ายๆนะท่านผู้ฟังอันนี้ สาวเรื่องราว ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเข้าเนื้อเรื่องกันอีกที แม่ของคุณนนท์เนี่ยก็เลยไม่ชอบคุณชวีสักเท่าไหร่แต่ทั้งสองคนก็รักกันด้วยความจริงใจนะท่านผู้ฟัง ศีลเสมอกันนะ น้ำจีนกับน้ำยานะ ขนมจีนกับน้ำยาเนี่ยยังไงมันก็เข้ากันอยู่ดีนะทุกวัน ก็เรื่องราวของคุณนนท์เนี่ยคุณนนท์แกก็ ไปเรียนอยู่ในสมัยก่อนเรียนอยู่พระนครนะท่านผู้ฟังแต่อาจารย์ธรรมไม่ขอเอ่ยชื่อโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ฟัง ก็ด้วยความที่ว่าเรียนก็เรียนไม่จบหรอกด้วยความที่ว่าใช้เงินของ แม่เนี่ยไปเยอะแล้วแม่ก็ต้องไปกู้สหกรณ์เพื่อมาให้เป็นค่าเล่าเรียนเรียนก็เรียนไม่จบเพื่อจะปลูกฝังให้เป็น ทำงานการไฟฟ้าอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยนะท่านผู้ฟังในสมัยก่อนเนี่ยถ้าระดับอนุปริญญาตรีเนี่ยก็เทียบเท่าว่าเป็นวุฒิปวสนะท่านผู้ฟัง ก็เลยคุณนนท์เนี่ยก็เลยเรียนไม่จบก็เลยมาแต่งงานมีครอบครัว ผิดแผนจากที่แม่เคยตั้งความหวังไว้นะเขาเนี่ย ก็เลยทำให้คุณนนท์กับคุณชวีเนี่ย มา ร่วมหมอนนอนเสื่อกันไว้ง่ายนะ รักกันนะเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ย ถ้ายังไงเขาก็ต้องจับให้แต่งงานเนี่ย ผู้ใหญ่ ทั้งสองฝ่ายเห็นดีเห็นงามด้วยอะไรด้วยก็ จับให้แต่งงานกันซะเลยแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นดีเห็นงามด้วยนี่เขาก็จะกีดกันกันสุดๆนะท่านผู้ฟังอาจารย์ธรรมคิดว่าท่านผู้ฟังหลายๆคนอาจจะเคย ผ่านเรื่องราวแบบนี้มานะท่านผู้ฟังอาจารย์ธรรมก็เลยมานำเสนอ อันนี้ส่วนคุณนนท์กับคุณชวีเนี่ยก็เลยอยู่กินกันมาก็เลยมีลูกมีเต้า สองคนนะผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย พออยู่มาคุณนนท์เนี่ย แกก็ค่อนข้างจะมีแบบ คำพูดคำจาก็จะดูค่อนข้างจะหวาดล้อมเต็มไปด้วยนะว่าพูดจาหวานๆว่าง่ายๆนะ แต่คุณนนท์เนี่ยแกก็เป็นคนที่แบบ เจ้าเล่ห์เจ้าอย่างนะเจ้ากลนะ คุณนนท์เนี่ยแกก็มีน้องอยู่หนึ่งคนนะเพราะว่า น้องแกเนี่ย ก็เปิดร้านค้าขายอยู่นะในสมัยก่อนเนี่ย เขาก็จะมีร้าน ค้าขายของชำนะ ท่านผู้ฟัง คุณนนท์แกก็ ด้วยความที่อิจฉาตาร้อนน้องเนี่ยน้องคือน้องก็จบแค่ป สี่นะสมัยนั้นนะ ก็เลยว่าอิจฉาตาร้อนว่าน้องเนี่ยได้มากฝ่า พอแม่คุณนนท์ ถึงแก่กรรมนะคราวนี้คุณนนท์ก็เลยกลับตาลปัตรหมดเลย จากที่สมบัติพัสถานเขายกให้ น้องไว้ก็เลยมาเปลี่ยนแปลง บ้านนี้ของกูบ้านนั้นของกูที่นั้นของกูเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะคนเราเนี่ยความโลภนะท่านผู้ฟัง อันเนี้ย กรรมเนี่ยโคตรกรรมเลยนะไว้ง่ายนะท่านผู้ฟัง เรื่องสมบัติพัสถานเนี่ยคุณนนท์เนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยหาไม่ได้แล้วว่ายังไงเสียก็ยังไงก็ความอยากได้อยากมีนะ พอแม่ของคุณนนท์เสียไปเนี่ยคุณนนท์เนี่ยก็ชักแม่น้ำทั้งห้ามาพูดอย่างงู้นอย่างนี้เลย ว่า เรื่องราวเนี่ยเงินทองที่แม่กู้มาเนี่ย เขาเอาไปทำนู่นทำนี่หมดแต่ที่ไหนได้แม่เขากู้มาเพื่อส่งคุณนนท์เรียน เพื่อให้เรียน มีหน้าที่การงานที่ดีนะ แต่คุณนนท์ก็เรียนไม่จบหรอกก็มาคุยโวโอ้อวดว่าจบปวสนู่นอย่างงู้นอย่างนี้นะเห็นปะว่าชาวบ้านด้วย คนที่ว่า ถ้าคนพูดเป็นเนี่ย ยังไงคนก็เชื่อนะท่านผู้ฟัง ก็เลยทำให้คุณนนท์เนี่ยมีหน้ามีตาทางสังคมเรื่อยมานะท่านผู้ฟัง จากวันที่แม่เสียเนี่ยก็ ร้านค้า จากน้องเคยขายคราวนี้ก็ ว่า เอามาขายซะเองขายตัดหน้านะ ขายตัดหน้าน้องซะเองมาเปิดเองอะไรเองทำกิจการเองเวลาอยากได้อยากมีเนี่ย คือ อยากจะ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะว่าง่ายๆนะท่านผู้ฟัง อันนี้ อาจารย์ทำฟังมาจากปากคนเลยนะเพราะว่าเรื่องจริงๆเนี่ยยาวมากอาจารย์ทำก็เลยมาตัดแต่ว่าอาจจะมี น้ำบ้างเนื้อบ้างปะปนกันไปนะ อาจารย์ทำคิดว่าท่านผู้ฟังก็คงรอฟังกันอยู่นะเนี่ย เรื่องราวของคุณนนท์เนี่ยคุณนนท์เนี่ยก็ยังไม่หยุดก่อกรรมทำเข็ญนะเพื่อความโลภก็ทุกวันนี้ก็ยังก่อกรรมทุกวันนี้คุณนนท์ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับอาจารย์ทำแค่มาเปรียบเปยแต่ กรรมเนี่ยที่ตกถึงกับลูกกับหลานเนี่ยในอนาคตเนี่ย ลูกหลานเนี่ย ก็เรียนจบยันปริญญาตรีทั้งสองคนนะทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่สองคนนี้ก็ไม่เป็นโลเป็นพายนะ ทำมาหากินอะไรก็ทำมาหากินไม่ขึ้นนะท่านผู้ฟังเพราะว่า พ่อเนี่ยได้ก่อกรรมทำเข็ญไว้เยอะมาก มีน้องสาวก็ บางทีไม่สบอารมณ์ก็ไล่ทุบไล่ตีนะท่านผู้ฟัง จนทำให้น้องสาวเนี่ยแกก็ บางทีก็ทนบ้างไม่ทนบ้างอะไรบ้างนะ คนเราเนี่ยชีวิตมันไม่แน่นอนจริงๆนะครับว่าวันเราเนี่ยเราอาจจะจนก็ได้เราอาจจะ วันหนึ่งเนี่ยเราอาจมีหรือเราอาจจะกลับไปจนก็ได้วันหนึ่งเราจนเราอาจจะกลับไปรวยก็ได้อะไรประมาณนั้นนะท่านผู้ฟัง ด้วยความที่คุณนนท์เนี่ยแกก็เลยช่วงนั้นก็เป็นช่วงขาขึ้นนะท่านผู้ฟัง ก็เลยทำให้คุณนนท์เนี่ยได้สมัครเป็น วุฒิสภานะเรียกว่าข้าราชการ ท้องถิ่นนะไว้ง่ายนะแต่ว่าอาจารย์ทำไม่ขอกล่าวล่วงนะ ก็เลย มาเป็นข้าราชการท้องถิ่น โดยความที่ในยุคสมัยก่อนนั้นก็จบแค่ปวสนี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะสูงแล้วนะท่านผู้ฟัง ก็เลยทำให้คุณนนท์เนี่ยได้ก็ได้ดำรงตำแหน่งก็ช่วงนั้นก็สี่ปีเปลี่ยนทีสี่ปีเปลี่ยนที จากเป็นสมาชิกก็กลายเป็นเลขากลายเป็นเลขากลายเป็นรองอะไรประมาณนั้นด้วยความที่แต่ว่าคุณนนท์เนี่ยก็ยังไม่หยุดก่อกรรมทำเข็ญนะด้วยความที่อยากได้อย่างงู้นอย่างนี้อีก ก็ไม่รู้ว่าด้วยความที่ คนที่ก่อกรรมทำเข็ญมาเยอะเนี่ยนะ ความโลภเนี่ยมันไม่หยุดนะทุกวันนี้ก็ยังไม่หยุดนะ ท่านผู้ฟังอาจารย์ทำเนี่ยนำเสนอเรื่องจริงวันนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังตั้งใจฟังนะ ก็คุณนนท์เนี่ยลูกทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นโลเป็นพายนะทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมดนะ อีกคนหนึ่งมีหน้าที่การงานดีนะก็รับข้าราชการเหมือนกัน ก็แต่อาจารย์ธรรมก็ไม่ขอก้าวล่วงนะ ก็เลย ก็อยู่เท่านั้นแหละ แล้วตอนนี้อายุก็ค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั้งสองคนนี้ จบ ระดับปริญญาตรีทั้งสองคนนะ แต่ว่าด้วย คนที่พ่อเนี่ยก่อกรรมทำเข็ญเยอะนะ แล้วครอบครัวเนี่ยไม่มีความสุขเลยวันๆหนึ่งเนี่ย ผัวก็อย่างเมียก็อีกอย่างหนึ่ง ไปคนละทิศคนละทางลูกก็อีกอย่างหนึ่งมันไม่มีความสุขนะเงินทองก็ติดติดขัดขัดนะ นี่คือกรรมมันเห็นเลยนะท่านผู้ฟัง ไอ้ความที่ว่าความละโมบโลภมากอยากได้ของคนนู้นคนนี้เนี่ย อาจารย์ธรรมคิดว่าเนี่ย ด้วยความที่มันผิดผิดเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถ้ากงล้อแห่งกรรมทำงานเมื่อไหร่นะอาจารย์ธรรมเห็นมานักต่อนักแล้วยังไงก็นอนติดเตียงนะท่านผู้ฟัง นอนติดเตียงรอวัน รอวันรับกรรม รอวันจากโลกนี้ไปนะแล้วถามว่าจริงๆอ่ะคนที่รับกรรมคือคนที่อยู่นะคนที่อยู่ต้องดูแลคนปฏิบัตินะว่า ต้องคอยดูแลคอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวนะท่านผู้ฟัง อาจารย์ธรรมก็เลยมานำเสนอนะท่านผู้ฟังว่า อาจารย์ธรรมเนี่ยก็พยายามอยากจะเตือนคุณนนท์เนี่ยว่าให้แบบให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในคุณธรรมและจริยธรรมถึงความถูกต้องนะ คนเราเนี่ยถ้ามันไม่มีความถูกต้องเนี่ยมันไม่ใช่คนแล้วนะท่านผู้ฟัง อันนี้ถูกต้องไหมเห็นผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดไปหมด อันนี้เรื่องราวมีให้เห็นเต็มโซเชียลนะไว้ง่ายนะท่านผู้ฟัง ใกล้ตัวเลยทุกวันนี้ ว่าทุกคนมีสมาร์ทโฟนนะ ก็เลยว่ามีข่าวมีข่าวกันพวกนี้อยู่ ติดสินบาทค่าสินบน คุกมีไว้ขังหมา คนจนยังไงก็ติดคุกนะทุกวันนี้เห็นไหมท่านผู้ฟังมันเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าด้วยกฎหมายนี่มันเอื้อคนมีเงินนะมันก็เลยทำให้แบบ คนจนๆรากหญ้าอย่างพวกเราเราเนี่ยอยู่กันยากนะท่านผู้ฟัง ผิดนิดผิดหน่อยเนี่ยเอาแล้วมาแล้ว ใบเสียค่าปรับมาแล้วใช่ไหมท่านผู้ฟังอ่าใช่ อาจารย์ธรรมก็เลยมานำเสนอนะ ทุกวันนี้ลูกของคุณนนท์กับคุณชวีเนี่ยก็ไม่เป็นโลไม่เป็นพายนะ คนอื่นเขามีไปถึงไหนตอนไหนนะ แต่คุณนนท์เนี่ยก็ ยังไม่สิ้นอายุไขนะ ก็ช่วงนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบใกล้จะหกสิบแล้ว ร่างกายแกก็เจ็บออดๆแอดๆนะ แต่แกก็ โดยความที่ ก่อกรรมทำเข็ญมาเยอะยังอยู่อีกนานแล้วก็ใช้เวรใช้กรรมกันต่อไปนะ ครอบครัวก็ไม่ได้มีความสุขนะท่านผู้ฟัง คอยแต่ละลานแต่ข้างบ้านทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่า อาจารย์ธรรมเคยไปสอบถามนะทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยบ้านอยู่ติดกัน ครอบครัวมันติดกันนะท่านผู้ฟัง ถนนมันก็ใช้ถนนเดียวกัน แน่ เอาเชือกไปขึง ไม่ให้เขาออกซะอีกที่ของกูเนี่ยเห็นไหมคนเราเนี่ยความโลภมันเข้าครอบงำจิตใจนะ แม้แต่ว่าโต๊ะหมู่บูชาเนี่ย อาจารย์ทำ เคยไปสัมภาษณ์มานะ ยังขนไปซะเลยเนาะโอ้ยถือว่าเป็นพี่ชายที่ เฮียนะท่านผู้ฟังอาจารย์ธรรมก็เลยมานำเสนอนะ ก็ทุกวันนี้คุณนนท์ก็รับกรรมไปเจ็บออดๆแอดๆนะรอวันนอนติดเตียงเดียว ถึงว่าจะมีสวัสดิการดียังไงคนที่อยู่เนี่ยก็ต้องรับเวรรับกรรมต่อไปนะท่านผู้ฟัง และอีกอย่างหนึ่งลูกเต้าก็ หากินก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะท่านผู้ฟังอันเนี้ย อันนี้เนี่ยที่เขาเรียกว่าพ่อคนก่อกรรมลูกคนรับกรรมนะท่านผู้ฟังแล้วกรรมเนี้ยมันก็จะสะท้อนไปถึงลูกถึงหลานถึงเหลนถึงโหลนเลยนะท่านผู้ฟัง ฟังไว้ให้ดีนะท่านผู้ฟังพยายามใคร มีพ่อมีแม่มีลูกมีหลานเนี่ยบอกสะท้อนกรรมเลย ตอนนี้อาจจะยังสนุกเดี๋ยวถ้ากงล้อแห่งกรรมทำงานเมื่อไหร่เนี่ย ความสนุกเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นความทุกข์ทันทีนะท่านผู้ฟัง เรื่องราววันนี้อาจารย์ธรรมก็ขอฝากเป็นข้อคิดนะ คนเราเนี่ยหยุดสร้างกรรมทำเข็ญซะ ไม่หยุดก็ละเว้นบ้างก็ยังดีนะวันโกนวันพระนะท่านผู้ฟังมีเวลาก็สวดมนต์นั่งสมาธิเยอะๆการเจริญกรรมฐานเนี่ยคือการลดกรรมที่ดีที่สุดนะครับท่านผู้ฟังไม่ว่าถ้าท่านผู้ฟังทำวันละห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีเนี่ยถือว่า ตั้งสติ รู้ลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธเนี่ยอาจารย์ อาจารย์ธรรมขอแนะนำเลยนะอาจารย์ธรรมนี่ศรัทธาพระตถาคตมาตั้งแต่อาจารย์ธรรมยังเด็กตั้งแต่อาจารย์ธรรมจากชีวิตติดลบทุกวันนี้อาจารย์ธรรมก็มีมาเรื่อยๆ ขอให้เราศรัทธานะท่านผู้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ฟังก็จะได้รับผลของกรรมดีนั่นเองแต่ถ้าว่าตราบใดที่เรายังก่อกรรมทำเข็ญอยู่ กรรมจะไปแสดงอีกทีนึงอ่ะนู่นตอนใกล้จะสิ้นอายุไขเนี่ยท่านผู้ฟัง หมดบุญเมื่อไหร่อะเนี่ยคราวนี้กงล้อแห่งกรรมมันเริ่มทำงานแล้วคราวนี้ มันจะเข้ามาเป็นร้อยเท่าพันทวีนะท่านผู้ฟังอาจารย์ธรรมก็ขอฝากเป็นข้อคิดนะ ท่านผู้ฟังยังไงก็ ใช้ชีวิตให้มีสติเนาะ สติเท่านั้นทุกวันนี้ที่จะครองความเป็นคนของเราอยู่ได้ อันไหนละได้ก็ละเสียอันไหนเว้นได้ก็เว้นเสียนะท่านผู้ฟังองค์พระตถาคตเนี่ยสอนให้มีสติ เพื่อให้สติเนี่ยไว้ต่อสู้กับปัญหาวันข้างหน้านะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะนะอริยสัจสี่ของพระตถาคตเนี่ยนะ คือสำคัญที่สุดเลยนะท่านผู้ฟังการที่จะแก้กรรมที่ดีที่สุดคือกรรมฐานเท่านั้นท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังที่มีกรรมเยอะๆชีวิตติดขัดอะไรเนี่ยนั่งลองนั่งกรรมฐานเลยลองเปลี่ยน ทำให้เป็นเนืองนิด แล้วท่านผู้ฟังจะ ค้นพบกับความสุขความเจริญของท่านผู้ฟังเอง การที่เราทำบุญเนี่ย เหมือนการเราตักน้ำใส่ตุ่มเนี่ยกระแป๋งเดียวยังไงมันก็ไม่เต็มแน่นอน ภายในวันเดียว ท่านผู้ฟังต้องทำค่อยๆหยด ค่อยๆให้มันซึมทำให้มันต่อเนื่องทำให้มันเนืองนิด มันก็จะซึมเข้าไปเดี๋ยวสักวันหนึ่งบุญมันก็จะเต็มโอ่งเองก็เหมือนเราตักน้ำใส่ตุ่มนะครับท่านผู้ฟังนะ เรื่องราวของ พ่อคนก่อกรรมลูกคนรับกรรมอาจารย์ธรรมก็ จบแล้วนะครับถ้ายังไง อาจารย์ธรรมก็ฝากเป็นข้อคิดนะท่านผู้ฟัง ละได้ก็ละเว้นได้ก็เว้นเสียเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรารู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูก ผิดก็อย่าไปทำถูกก็จงทำต่อไปทำดีก็จงทำต่อไปนะท่านผู้ฟัง อาจารย์ธรรมวันนี้ก็ขอ ปิดคลิปจบคลิปเลยนะครับก็ถ้ายังไงก็กราบขอบคุณ ทุกแรง subscribe นะครับทุกไลค์นะครับอาจารย์ธรรมก็ถ้ามีเวลาอาจารย์ธรรมก็จะมาพูด ก็จะมีเรื่องราวก็จะมีน้ำบ้างเนื้อบ้างนะท่านผู้ฟังแต่ถ้าจะเอาเนื้อจริงๆอ่ะมันยาวมันใช้เวลาแค่สิบกว่านาทียังไงมันก็ฟังไม่หมดหรอกครับท่านผู้ฟังแต่ถ้าแต่อาจารย์ธรรมก็พยายาม นำเสนอแต่เรื่องจริงๆนะ ว่าอาจารย์ธรรมเนี่ยเป็นคนที่ศรัทธาในพระตถาคตมากก็เลยแบบเห็นกรรมทุกสิ่ง ว่า เคยผ่านมาว่าง่ายนะท่านผู้ฟังนะเคยคุกคีอยู่กับคนพวกนี้ก็เลยแบบก็เลยนำมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะวันนี้อาจารย์ธรรมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกราบขอบคุณทุก subscribe นะครับถ้ายังไงก็ฝากรับฟังไม่รับฟังเปิดฟังแผ่วๆก็ยังดีนะท่านผู้ฟังนะถ้ายังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังนะวันนี้ก็ไปก่อนละครับสวัสดีครับ